แดนสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กินกับฟ้านะคะ วันนี้ฟ้าก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวหลอดมาค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะตัวนี้ ไม่ได้กินนานมาก ข้างในเขาก็จะมีไส้ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาห่ออะไรนะคะเดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะแกะให้ดู อ๋อ ก็จะมี ถั่วงอกนะคะ ถั่วงอกแล้วก็หมูสับ ที่เห็นนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ
ไม่รู้
กินง่าย
TikTok
กินง่ายๆนะคะ กินง่ายๆ อร่อยค่ะ เพราะชอบแบบน้ำจิ้มเยอะๆนะคะ ก็อันนี้เป็นอเมริกาโน่น้ำผึ้งนะคะ
ถ้าจะให้อันนี้กว่านี้ต้องแถมน้ำซุป รู้ยัง
นี่ค่ะทุกคน กินแล้วนะ กินคู่กับอเมริกาโน่น้ำผึ้งนะคะ
ไม่ไหวมาตั้งแต่นี้
อร่อยค่ะทุกคน นี่เป็นข้าวเช้านะคะ ข้าวเช้าของฟ้า ช่วงนี้ก็จะ มี ถ่ายเล่นๆลงช่องตัวเองนะคะ ฝากทุกคนกด Subscribe ด้วยนะ กินแล้วเนาะ อร่อยมาก สำหรับคลิปนี้นะคะก็ มีแค่นี้ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย